คุณครูอ้อน่าจะพร้อมแล้วนะคะครูอ้อพร้อมแล้วนะคะก็วันนี้คุณครูอ้อเตรียมตัวมาเต็มที่เลยนะคะเพื่อที่จะมาถ่ายทอดให้กับคุณครูนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะก็ เวลานี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะครูอ้อคุณครูสุรัตน์แท่นประเสริฐจากโรงเรียนดรุณสิกขาลัยนำเสนอได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีท่านคณาจารย์และท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะอ้อนะคะ นางสาวสุรัตน์แท่นประเสริฐกุลค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการอาวุโสที่โรงเรียนดรุณสิกขาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ ก็วันนี้รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกๆท่านนะคะดรุณสิกขาลัยเองเนี่ยเราเป็นโรงเรียนอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ดังนั้นรูปแบบโรงเรียนเนี่ยก็จะมี เป็นโรงเรียนสาธิตนะคะ ตัวโรงเรียนเนี่ยค่ะเราตั้งขึ้นด้วยวิสัยทัศน์ที่เราวางเอาไว้ว่าเราต้องการสร้างคนไทยให้เป็นพลเมืองโลกคำว่าคนไทยนี่ค่ะ เรานิยามนอกเหนือจากนักเรียนด้วย คือเราต้องการสร้างครูพันธุ์ใหม่ สร้างนักเรียนพันธุ์ใหม่ และเป็นหน่วยงานวิจัยพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้นะคะ ตัวทีนี้เรานิยามคำว่าพลเมืองโลกของเรา หรือคำว่า Global Citizen เนี่ยค่ะ เรานิยามเอาไว้ ว่าเด็กหรือบุคลากรของเราเนี่ยจะต้องมีคุณลักษณะต่อไปนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของเป็นนักเรียนรู้เชิงรุกค่ะ เป็น proactive learner นะคะ ซึ่งมีวินัยภายในนะคะ มีคุณภาพจากภายในค่ะ และสุดท้ายก็คือมีความรับผิดชอบต่อสังคม 4 หัวข้อนี้เป็นนิยามหลักของคำว่าพลเมืองโลกของเรา หลังจากนั้นค่ะ วางเป้าหมายเสร็จนำมาสู่การปฏิบัตินะคะ ของดรุณเนี่ยเราทำหลักสูตรสถานศึกษาของเราเองนะคะ โดย develop มาจากหลักสูตรกระทรวง 51 ปรับปรุง 62 เนี่ยนะคะ ก็สร้างขึ้นมาเป็นหลักสูตรสถานศึกษาค่ะ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่เราเรียกว่า constructionism หรือการเรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์ด้วยปัญญานะคะ โดยคอนเซปต์หลักแล้วเนี่ย แค่นี้เองค่ะซีมัวแพปเพิร์ตเนี่ยนะคะ เจ้าของทฤษฎีเนี่ยเขาพูดเอาไว้ว่าการเรียนรู้ที่ดีกว่าเนี่ยค่ะ ไม่ได้เกิดจากการที่ครูค้นพบวิธีการสอนที่ดีกว่านะคะ แต่เกิดจากการที่ครูเนี่ยค่ะให้โอกาสแก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง ครูอ้อขีดเส้นใต้คำว่าโอกาส และคำว่าสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองค่ะสองคำนี้เป็นคำสำคัญ เป็นแนวปฏิบัติสำคัญที่เรามาทำที่โรงเรียนนะคะ คำว่าโอกาสเนี่ย มากมายหลายอย่างเลยค่ะ ต้องบอกว่าพอดรุณทำงานมาได้สักประมาณ 10 ปีเนี่ยนะคะ 10 ปี 10 กว่าปีเนี่ยเราได้ทำการ survey หรือว่าแจก เก็บข้อมูลจากเด็กๆทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเนี่ยนะคะ พบว่าเสียงสะท้อนที่เป็นหลักที่ออกมาจากปากเด็กๆเลย ก็คือเด็กๆเขาชอบในเรื่องของพื้นที่ที่เราให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง พื้นที่ในการทำโครงงานค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ เป็นสิ่งที่อยากจะบอกคุณครูทุกท่านนะคะ ว่าคำว่าโอกาสคำว่าพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถให้กับเด็กๆของเราได้ค่ะ โดยที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรด้วยตัวเงินนะคะ เพียงแค่เราให้เวลาและให้โอกาสในการที่เขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง อันนี้เป็นหัวใจหลักของดรุณสิกขาลัยค่ะ ตัวหลักสูตรที่เราใช้อยู่ในระดับชั้นมัธยมเนี่ยนะคะ เราเรียกว่า career based learning นะคะ career ที่แปลว่าอาชีพ หรือแปลว่าความก้าวหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ย มีจุดเด่นอย่างไร มีองค์ประกอบอย่างไรค่ะ หลักๆเลยเนี่ยเราแบ่งในส่วนของหลักสูตรเราแบ่งออกเป็น 3 ส่วนสำคัญนะคะ เป็นส่วนของ core subject หรือว่าหลักสูตรแกนกลางนะคะ เป็นส่วนของพื้นที่สีเหลืองก็คือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเช่นเดียวกับทุกโรงเรียนค่ะ พื้นที่สีส้มอันนี้เป็นจุดเด่นของเรานะคะ ก็คือเป็นการเรียนการสอนแบบโครงงานค่ะ ที่ดรุณเนี่ยเราให้น้ำหนักกับส่วนนี้ แล้วก็ให้เวลาเรียนถึง 2 วันต่อสัปดาห์นะคะ ตัวรูปแบบการเรียนค่ะ ในส่วนของโครงงานเนี่ยเราทำอย่างไรนะคะ ทุกท่านเห็นภาพนี้พอนึกออกไหมคะว่าครูอ้อเอารูปอะไรมาให้ดู
แฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะคะ
ใช่เลยค่ะครูอ้อเอารูปโรงเรียนฮอกวอตส์ของแฮร์รี่พอตเตอร์มาให้ดูค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว concept ในการจัดการโครงงานเนี่ยค่ะ เราทำคล้ายๆนี้เลย คือเรารวมคุณครูที่มีใจรัก หรือมีความสนใจในเรื่องเดียวกัน เด็กๆที่ชื่นชอบในเรื่องเดียวกัน หรืออยากจะค้นหาตัวเองในเรื่องนั้นๆเนี่ยนะคะ เข้ามารวมเป็นบ้านเรียนค่ะ ดังนั้นในบ้านเรียนเนี้ยก็คล้ายๆตักกศิลานะคะ ที่จะมีไปตามเหมือนกับไปตามธรรมชาติของวิชาค่ะ อย่างบ้านเรียนที่เราทำอยู่เป็นประจำแต่อาจจะเปลี่ยนชื่อไปบ้าง เปลี่ยนความท้าทายหรือเปลี่ยนธีมไปบ้างเนี่ยนะคะ ก็จะหนีไม่พ้นกลุ่มศาสตร์ทางนี้ค่ะ อย่างเช่นเรื่องของทางศาสตร์ทางด้าน engineering นะคะ ทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้าน art design นะคะ หรือทางด้าน performance show หรือ business entrepreneurship ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นบ้านเรียนที่เด็กเวลาเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีความหลากหลาย คือตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 คุณเลือกบ้านได้ตามอัธยาศัย เลือกโปรเจกต์ได้ตามอัธยาศัยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเจอกับครูที่มีใจรักในเรื่องเดียวกัน ดังนั้นในบ้านเนี่ยก็จะเกิดวัฒนธรรมแบบ พี่สอนน้องน้องสอนพี่ peer to peer learning โดยอัตโนมัตินะคะ ทีนี้พอเราเข้าบ้านเรียนไปแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะสร้างเด็กของเราเนี่ยให้ไปเป็นพลเมืองโลกเนี่ยนะคะ เรานำเป้าเรื่องของ SDG Goal เนี่ยมาเป็นเป้าหลักนะคะ เด็กๆเนี่ยเวลาที่จะเลือกทำโครงงานเนี่ยเขาจะต้อง นำเสนอหัวข้อโครงงาน พูดง่ายๆ คือการเลือกปัญหาให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาเขาจะเลือกเนี่ยค่ะ เขาจะต้องผ่านการ defend หัวข้อโครงงานเนี่ยนะคะ ซึ่งก็จะมีคำถามหลักๆ 2 ข้อที่เราจะต้องตอบคำถาม 2 ข้อนี้ให้ได้นะคะ 1. โครงงานนี้ทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างไร 2. โครงงานนี้เนี่ยนะคะบรรลุ SDG Goal อย่างไร 2 ข้อนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ไปช่วยกระตุ้นการคิด ให้เด็กๆเนี่ยเกิดการสร้าง meaningful project คือโปรเจกต์ที่มีคุณค่ากับตัวเขาเอง และมีคุณค่าต่อสังคมต่อ สิ่งแวดล้อมต่อโลกด้วยนะคะ ขั้นตอนการทำโครงงานเนี่ยค่ะของที่ดรุณสิกขาลัยเนี่ยนะคะ1เทอมของเราเนี่ยจะมี 12 สัปดาห์ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยสัปดาห์แรกก็จะเป็นช่วงที่เด็กๆสืบค้นเพื่อที่จะเตรียมหัวข้อโครงงานนะคะ เราก็จะใช้ FILA Framework เข้ามาเป็นตัวเครื่องมือที่ให้เด็กๆเนี่ย ทำงานได้อย่างลงลึกแล้วก็รอบคอบมากขึ้น หลังจากนั้นเข้าสู่week ที่2เนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการนำเสนอหัวข้อโครงงานค่ะ สัปดาห์ที่ 3 สร้างต้นแบบ 4 5 ทำโครงงานนะคะ สัปดาห์ที่ 6 ครึ่งเทอมและเด็กๆก็จะต้องมีการรายงานความก้าวหน้านะคะ สัปดาห์ที่7ถึง10 ก็ทำโครงงานต่อเนื่องเลยค่ะ ทดสอบนะคะ เก็บ feedback มาปรับปรุงผลนะคะ แล้วก็ไปถึงสัปดาห์ที่ 12 ก็จะเป็นในส่วนของนิทรรศการแสดงผลงานค่ะ ในขั้นตอนที่ไฮไลท์สีแดงไว้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราเปิดกว้าง เปิดกว้างเพื่อให้ทั้งตัวเด็กนะคะ คุณครูทำงานด้วยกัน เราเชิญผู้ปกครองค่ะ เชิญท่านที่สนใจในหัวข้อนั้นๆเนี่ยนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันให้feedback เพื่อ ปรับปรุงพัฒนางานเด็กให้มีคุณภาพมากที่สุดด้วยนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นในส่วนที่เด็กๆก็จะมีความคุ้นชินกับเวทีหรือบรรยากาศในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ อันนี้คือตัว FILA ค่ะ ที่ครูอ้อเล่าถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ FILA คืออะไร หลักๆ มันก็จะเป็น framework เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ง่ายสำหรับเด็กนะคะ Fact ปัจจุบันนี้มีอะไร ข้อเท็จจริงในสังคมปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเขามีไอเดียอะไรที่จะแก้ปัญหานั้นนะคะ เด็กๆนำเสนอได้หลากหลายไอเดียเลยค่ะนะคะ สุดท้ายแล้วเขาจะเลือกไอเดียไอเดียหนึ่งขึ้นมาเมื่อมาทำโครงงานเหมือนกับเลือกปัญหาหนึ่งหรือเลือก solution หนึ่งที่จะมาลองทำโครงงานนะคะ ตัว L ค่ะ คือคำว่า learning issue learning issue นี่หมายถึงว่าแล้วจะทำโครงงานนี้ได้ล่ะ เขาจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง จะต้องศึกษาอะไรเพิ่มบ้างนะคะ ทั้งในส่วนของ KPA เขาจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง และสุดท้ายค่ะก็คือเรื่องของตัว action plan นะคะ ตัว action plan เนี่ยก็เป็นการฝึกให้เด็กวางแผนค่ะ ว่าใน 12 สัปดาห์เนี่ยเขาจะลงมืออย่างไรตั้งแต่ต้นไปจนบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตัว FILA ค่ะ อย่างอันนี้นะคะเป็นภาพตัวอย่างที่ครูอ้อเอามาเพื่อให้เห็นเส้นทางของเด็กคนหนึ่งเด็กผู้ชายตัวน้อยๆเสื้อสีดำนี่นะคะก็ต้องเรียนว่าตอนที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ที่ดรุณเนี่ยค่ะคือเขาเป็นเด็กที่ไม่พูด นะคะไม่พูดแต่เป็นคนที่ขยันทำนะคะก็จะทำไปเรื่อยๆมีความพยายามมีความอดทนในการทำแต่ว่าเรื่องทักษะการสื่อสารหรือการเรียนรู้เนี่ยเพื่อนๆก็หรือว่า คุณครูก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเรียนรู้ได้ช้าหรือมีภาวะที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษประมาณนี้นะคะทีนี้เขามาอยู่เนี่ยค่ะเขาก็เนื่องจากความชอบ อยากทำเนี่ยนะคะก็ มีวันหนึ่งที่เขาสงสัยว่าทำไมคุณพารณอิสระเสนาณอยุธยาซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเนี่ยไม่มาเยี่ยมโรงเรียนเหมือนเคยนะคะจริงๆคุณพารณมาบ่อยค่ะแต่ไม่ได้ขึ้นไปที่ตึกสูงๆเนี่ยนะคะ จนน้องเนี่ยก็ไปถามนะคะจากเลขาของคุณพารณแล้วก็พบว่าคุณพารณเนี่ยหัวเข่าไม่ดีแล้วก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปสำรวจ พื้นที่ได้เหมือนเคยนะคะน้องก็ไปรื้อจักรยานเก่าๆค่ะ มาสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ใช้พวกแบตเตอรี่นะคะจากของเก่าจากพวกมอเตอร์ไซค์นะคะมา modify ให้เป็นรถที่คุณพารณสามารถใช้ได้นะคะปัจจุบันคุณพารณก็ยังใช้รถตัวนี้อยู่นะคะแต่ว่ามันมีการ modify ให้มีที่นั่งนะคะให้เหมาะกับคุณพารณมากขึ้นหลังจากนั้นค่ะความชอบความสนใจในการประดิษฐ์เนี่ยเขายังมีอยู่เยอะเขาก็มาอยากทำรถไฟฟ้านะคะภาพตรงกลางเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ผลงานที่เกิดขึ้นในเทอม2เทอมนะคะแต่เป็นผลงานเป็นปีเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องที่ถูกแบ่งออกเป็นเฟสเฟสนะคะแล้วก็น้องเขาทำโครงงานรถไฟฟ้าวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยค่ะ ต้องเรียนว่ามันเกิดจากเศษเหล็ก นะคะที่เป็นของเหลือจากการ ทำตึกของดรุณสิกขาลัยที่มีซื้อเพิ่มก็คือจะมีล้อนะคะแล้วก็เบาะนั่งนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอเขาทำโครงงานรถไฟฟ้าจนวิ่งได้แล้วเนี่ย เขาก็ย้ายบ้านค่ะเพราะเขาต้องการการดีไซน์เพื่อให้บ้านเพื่อให้รถเนี่ยมันสวยงามขึ้นเขาก็ย้ายไปบ้านดีไซน์แต่ตัวเขาเองเนี่ยถามว่าชอบทางไหนมากกว่าชอบทางเครื่องกลมากกว่านะคะแต่ก็ไปเรียนรู้ศาสตร์ทางด้านดีไซน์ค่ะเพื่อที่จะสามารถ modify รถ ให้สวยด้วยนะคะปัจจุบันเด็กคนนี้ก็ใช้เรื่องของโครงงานโปรเจกต์รถสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยนะคะยื่น portfolio เข้ามหาวิทยาลัยก็ตอนนี้เรียนอยู่ปีหนึ่งของเครื่องกลนะคะที่พระจอมเกล้าธนบุรีค่ะด้วยรูปแบบการเรียนแบบนี้นะคะจึงเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งที่เด็กๆที่เรียนผ่าน Project Approach เนี่ยเขาสามารถที่จะนำผลงานนำโปรเจกต์เนี่ยไปสร้างเป็น portfolio แล้วก็ยื่นเข้ามหาวิทยาลัยในรอบ port ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่น้องเนี่ย บางมดเนี่ยเรามีชุมชนท่องเที่ยวริมคลองบางมดนะคะ แล้วก็มีขนมลาไข่ที่ขนมไข่ที่อร่อยมากๆ แต่ว่าราคาถูกมากค่ะ ลองนึกภาพขนมที่แบบใส่ซองพลาสติกใสๆนะคะ ทีนี้น้องเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าจริงๆขนมเนี่ยมันอร่อยมาก แต่ทำไมถึงขายได้แค่ชิ้นละ 10 บาท 5 บาท 20 บาทประมาณนี้นะคะ น้องก็เลยไปเสนอตัวค่ะ ไปคลุกอยู่บ้านคุณป้าลักษณ์นะคะ แล้วก็ช่วยดีไซน์ตัว packaging ออกมานะคะ การปรับปรุง packaging ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัว Product นะคะ จาก 20 บาทนะคะ ป้าลักษณ์ก็สามารถขายได้ในราคากล่องละ 50 บาท อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ คือทางเราเองก็จะพยายามมากที่ ให้เด็กเนี่ยเอาโจทย์จริงนะคะ สถานการณ์จริง ปัญหาจริงเนี่ยมาทำนะคะ เพราะเราเชื่อว่าการที่สร้างให้เด็กมี empathy หรือมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยค่ะ ก็จะนำไปสู่การที่เขา อยากจะทำงานเพื่อคนอื่นหรือเป็น global citizen นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในช่วงโควิดที่ผ่านมานี้เองนะคะ ที่เด็กๆเขาพอเรียนออนไลน์มากๆ ก็เริ่มเบื่อไม่รู้จะทำโปรเจกต์อะไรนะคะ เขาก็เริ่มจากการทำปลูกผักแล้วก็ทำ smart farm เล็กๆ อันนี้ก็ไม่ใช่โปรเจกต์แบบเทอมเดียวนะคะ เป็น2เทอมค่ะ พอเกิดทำผลิตอาหารได้เองเป็นชุมชนเมืองที่สร้างอาหารจากในบ้านได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะได้เข้าเวทีของเยาวชน ผู้นำเยาวชนที่กำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกนะคะ หลักๆถ้าสังเกตก็จะพบว่า key หลักของดรุณจะประมาณนี้ค่ะ เริ่มต้นจากความสนใจค่อยๆท้าทายเด็กไปสู่การสร้างความภาคภูมิใจ แล้วก็เรื่องของความมั่นใจในตัวเอง ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเป็น group project นะคะทำด้วยกันประมาณ 5-6 คนทีเดียว เด็กๆสนใจเรื่องของปัญหาฝุ่น PM 2.5 ณตอนนั้นนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำเครื่องกรองฝุ่นเนี่ยแล้ววางตรงจุดที่มันเป็น Open Air ต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นการช่วยเหลือได้ค่ะ เขาก็รวมกลุ่มกันทำขึ้นมานะคะ แล้วก็ วันนั้นโชคดีมีผู้ใหญ่ใจดีมาที่ดรุณพอดีค่ะ เห็นเด็กๆคลุกคลีกันคลุกกันทำก็เลยเสนอตัวเป็นสปอนเซอร์นะคะ พอเราได้สปอนเซอร์มาเนี่ยเราก็เลยมีตังค์ที่จะทำให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ปัจจุบันในเครื่องกรองฝุ่นอันนี้เนี่ยนะคะ ติดตั้งอยู่หน้าห้างซีคอนสแควร์นะคะ ที่สาขาบางแคค่ะ อันนี้ก็ที่เล่ามาเนี่ยนะคะ พอจะเห็นตัวอย่างนะคะของการทำโครงงานที่ดรุณสิกขาลัยค่ะ และแน่นอนค่ะว่าพอเราจัดการเรียนการสอนแบบโครงงานแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องสัมพันธ์กันมากๆ คือเรื่องของการประเมินผลนะคะ ในอดีตเนี่ยดรุณเองก็ struggle กับเรื่องของการออกแบบการประเมินผลเหมือนกันนะคะ ตรงที่ว่า เราสอนแบบโครงงานค่ะ แต่เวลาเราประเมินเด็ก เราก็ประเมินเด็กแบบทั่วๆไปอะค่ะ คือเราสอนให้เด็กมีทักษะ เยอะแยะมากมาย พยายามสร้างให้เด็กมีทักษะอันนั้นนี้มีสมรรถนะนั้นนี้นะคะ แต่เวลาประเมินเนี่ยตัวเกณฑ์ประเมินที่เราใช้เนี่ยไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่เราทำจริง เราจึงพัฒนาระบบการประเมินผลแบบ 360 องศาขึ้นมานะคะ โดยที่มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนนะคะ แล้วก็ใน 360 องศาเนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง หมายถึงทุกภาคส่วนค่ะ มีส่วนช่วยกันในการประเมินเด็ก นักเรียนประเมินตนเอง คุณพ่อคุณแม่ ผู้เข้าชมงาน ผู้เข้าชมการนำเสนอของเขาในแต่ละครั้งนะคะ ตัวเพื่อนนะคะ คุณครูที่ทำงานอยู่ร่วมกันเนี่ยก็จะประเมินกับเขา แล้วก็รูปแบบการประเมินเนี่ยเราจะเน้นไปที่ formative นะคะ ก็คือเป็นการประเมินเพื่อพัฒนา และก็มีการให้ feedback เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เราเชื่อว่าเมื่อไหร่วงจรของการเรียนรู้และมีการให้ feedback ที่เร็วและหมุนวงจรเนี้ยยิ่งถี่เนี่ยเด็กก็จะยิ่งเกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยเราพัฒนาบนตัวแพลตฟอร์มที่เป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ทางคุณครูหรือทางเด็กหรือทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าจะประเมินเด็กสามารถเปิด โทรศัพท์มือถือแล้วก็สามารถประเมินผลจากทางโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ แล้วก็จะลิงก์เข้ามาที่ในส่วนของฐานข้อมูลของเราค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ เพื่อให้สอดคล้องกับ หัวเรื่องในวันนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนาเด็กไปสู่ความเป็น global citizen เนี่ยนะคะครูอ้อเลยมีวิดีโอตัวหนึ่งซึ่งเป็นวิดีโอของบ้านเรียน Engineering ค่ะ เขาเนี่ย พอหลังจากที่เขาเรียนรู้ทำโครงงานของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เกิดความรู้ความเข้าใจแล้ว เราก็ขยายผลของเราคืออะไร เราพาเด็กไปทำกิจกรรมเพื่อสาธารณะค่ะ ภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นภาพบ้าน Engineering ที่ไปออกค่ายเพื่อที่จะสอนให้เด็กในโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนชายขอบนะคะ ที่อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยค่ะ เป็นโรงเรียนที่มีกระแสไฟฟ้าไม่พอใช้นะคะ แล้วก็ไปทำโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะให้เด็กๆมีไฟสำหรับการอ่านหนังสือ โดยเขาใช้คอนเซปต์พลังจากฟากฟ้านะคะ ภาพที่เห็นไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของภาพจากมุมสูงนะคะ หรือจะเป็น ตัวดนตรีหรือตัวการถ่ายทำเนี่ยเป็นฝีมือของเด็กๆทั้งหมด แต่นักร้องนำเป็นคุณครูนะคะ ไม่ใช่พี่เบิร์ตนะคะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะคิดว่าโอ้ทำไมครูแบบครูหรือพี่เบิร์ตอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอวิดีโอค่ะ
ยังมีหลายดินแดน ไม่ไกลไม่ไกล เวลาค่ำลงไม่มีไฟฟ้า อาศัยแสงดวงจันทร์ มันนานนับปี จนมีวันนี้ด้วยภูมิปัญญา ตะวันสีทองยังส่องทั่วพื้นแดนไทย ส่องในหัวใจ เป็นดังพลังจากฟ้า ค่ำคืนที่เคยมืดมน สว่างไสวัยได้ด้วยปัญญา เปลี่ยนแปลงพลังท้องฟ้า เพื่อมาใช้ทั่วแดน นี่คือความยิ่งใหญ่ ของคนไทยที่ใจไม่ท้อ ยั่งยืนและเพียงพอไม่รอและทนขาดแคลน ไม่รอใครคอยมาเติมแต่เสริมตัวเองด้วยพลังงานทดแทนดินแดนนี้ยังมีแสงของดวงตะวัน ต่างถิ่นถึงแดนไกล ยังพลอยนิยม มีคำชื่นชมเมื่อได้มาเห็น แต่คงไม่สำคัญ เท่าความชื่นใจ ที่ในวันนี้ได้ดูแลตัวเอง
วันนี้เราจะมาฟังเพลงจากแสงพระอาทิตย์กันนะครับ
ตะวันสีทองยังส่องทั่วพื้นแดนไทย ส่องในหัวใจ เป็นดังพลังจากฟ้า ค่ำคืนที่เคย ดมน สว่างไสวัยได้ด้วยปัญญา เปลี่ยนแปลงพลังท้องฟ้า เพื่อมาใช้ทั่วแดน นี่คือความยิ่งใหญ่ ของคนไทยที่ใจไม่ท้อ ยั่งยืนและเพียงพอ ไม่รอและทนขาดแคลน ไม่รอใครคอยมาเติม เสริมตัวเองด้วยพลังงานทดแทน ดินแดนนี้ยังมีแสงของดวงตะวัน นี่คือความยิ่งใหญ่ ของคนไทยที่ใจไม่ท้อ ยั่งยืนและเพียงพอ ไม่รอและทนขาดแคลน ไม่รอใครคอยมาเติม จะเสริมตัวเองด้วยพลังงานทดแทน ดินแดนนี้ยังมีแสงของดวงตะวัน ดินแดนนี้ยังมีแสงของดวงตะวัน
ค่ะก็จากวิดีโอเนี่ยนะคะก็ทุกท่านคงพอจะเห็นค่ะว่าสิ่งที่เราพยายามจะทำให้เกิดขึ้นที่ดรุณสิกขาลัยเนี่ยครูอ้อเชื่อว่าคุณครูในเครือข่ายทุกท่านเนี่ยจะคุ้นชินกับภาพพีระมิดนี้เป็นอย่างดีนะคะ คือเราพยายามที่จะพาเด็กเนี่ยค่ะไปสู่โซนของตัว Active Learning นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Discussion Based ตัวเรียนรู้ผ่านการลงมือทำหรือสุดท้ายเนี่ย การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการที่เขาได้สอนคนอื่นนะคะตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราพยายามทำที่ดรุณสิกขาลัยค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ถ้าท่านไหนอยากไปเยี่ยมชมดรุณสิกขาลัยอยากไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะโรงเรียนดรุณสิกขาลัยยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะครูอ้อค่ะ